สวัสดีครับ จริงๆแล้วตอนนี้นะครับ จะเป็นตอนที่1ที่อธิบายนะครับ ในหมวด 109 เกี่ยวกับวัตถุมงคลแก้ข้อสงสัยนะครับผม
หาคำตอบนะครับ เกี่ยวกับ คุณประโยชน์อันยิ่งใหญ่ของวัตถุมงคลรูปของครูบาอาจารย์นะครับ หรือประโยชน์ของพระเครื่องนะครับ มันมีพลังที่เราสามารถหาประโยชน์ยิ่งใหญ่ได้จริงๆนะครับ เราจะเหมารวมตีรวมในทุกครั้งไม่ได้ว่านั่นคือเดรัจฉานวิชา นะครับ เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่ให้คำตอบแก่ตัวผมเอง ผมก็พยายามหาหลายๆวิธีพิสูจน์นะครับผม
เรื่องนี้นะครับเกิดขึ้นจะว่าบังเอิญก็บังเอิญนะครับ เป็นความลับของรูปนะครับ รูปภาพที่ไม่ได้เสกของหลวงปู่ขาวอนาลโย แต่ทว่านะครับมีพลังงานบางอย่างฉายออกมาจากรูปนะครับ คุ้มครองป้องกันภัย โดยที่นะครับ คนธรรมดาเนี่ยเราจะไม่รู้แล้วเราจะไปพบความลับนี้ได้ยังไง เรื่องนี้บอกแล้วว่าจะบังเอิญก็บังเอิญนะ เป็นการ พยายามค้นหาคำตอบเรื่องวัตถุมงคลว่านะครับ จริงๆมันเป็นเดรัจฉานวิชา หรือเป็นพุทธปัญญาอันยิ่งใหญ่นะ ของพุทธเถรวาทเราที่ค้นหาประโยชน์จากสรรพสิ่งรอบตัวนะครับผม มารวมไว้รักษาตัวเราเองนะ ให้ปลอดภัยนะครับ จาก พลังงานหลากหลายที่รายล้อมซึ่งมี นะครับสารพัดประเภท มาลองฟังและลองตัดสินใจเอาเองก็แล้วกันนะครับ บอกเลยว่าช่องนี้ไม่บังคับคิดใคร ลองฟังก่อนก็แล้วกันนะครับ เพราะผมก็พยายามหาคำตอบประสบการณ์จากคนใกล้ตัวคนที่พอเชื่อถือได้และคุณแม่ของผมเนี่ยเป็นคนเล่าเรื่องนี้ให้ฟัง เพราะสมัยก่อนนะครับก็เริ่มสับสนและ พอเห็นผู้ที่ให้เหตุผลคัดค้านนะครับผม ว่าอย่าเหมารวมนะครับ ผมเลยก็ ออกหาคำตอบเริ่มจากบุคคลใกล้ตัวก่อนเนี่ยคุณนะว่าวัตถุมงคลมันมีประโยชน์ไหมถูกไหมเพราะศาสนาของเราเป็นศาสนาแห่งปัญญาคุณ เพราะพระอาจารย์กรรมฐานของผมนะครับ อย่างน้อยสองท่านท่านก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ย วัตถุมงคลนะครับฝ่ายสมาธินะครับของพุทธเถรวาทเราเอาไว้ใช้ฝึกสมาธิคุณ ใช้เป็นสื่อนะครับเหมือนเครื่องทุ่นแรงนะครับในการฝึกจิตเชื่อมนะครับ พลังของพระรัตนตรัยในการฝึกสมาธินะครับ ฝึกกรรมฐานขั้นสูงนะครับผมเป็นหนึ่งในหลายคำตอบนะครับอยู่ ในนะครับเล่มที่3นะจาก4เล่ม อยากจะคุยว่า จริงๆแล้วประโยชน์คุณมีมากมายนะครับ ถ้าเรานะครับรู้จักคิดให้เป็นรู้จักใช้ให้เป็นจากวัตถุมงคลนะครับผม เพราะเราไม่รู้หรอกนะครับผมว่า เราเนี่ยนะครับจะประสบเหตุเพศภัยมาทางไหน เพราะฉะนั้นการพกวัตถุมงคลเอาไว้นะครับกับตัวหรือติดไว้ที่บ้านนะครับก็จากการภัยมืดภัยร้ายในอีกรูปแบบหนึ่งอะลองฟังดู เรื่องนี้เกิดขึ้นนะครับเนื่องจาก คุณป้าของผมเนี่ยท่านไปเช่าบ้านนะ ท่านหาบ้านเช่าได้ที่หนึ่งนะครับผม ไม่ไกลจากซอยเดิมเท่าไหร่นะ มันเป็นหมู่ใหญ่เลยแหละลักษณะของบ้านเช่าใหม่นะครับก็จะเป็นเรือนหมู่นะครับผมมีบ้านหลายหลังมันเดินเข้ามาในซอยลักษณะนั้นนะ แล้วก็เป็นบ้านหมู่ คือ นะครับมี บ้านลักษณะ2ชั้นชั้นเดียวเนี่ย ปลูกอยู่ในนั้นเนี่ยประมาณ 5-6 หลัง แล้วก็แบ่งซอยให้เช่า ก็มีหลายครอบครัว มีนับ10ครอบครัวอยู่ในนั้น คือเป็นบ้านเหมือน ของเจ้านายเก่าอะครับ บางหลังก็จะมีขนาดใหญ่โตนะครับ บางเรือนเนี่ยนะครับก็ จะมีซอยนะครับขึ้นไปแล้วจะมีแบบซอยย่อยห้องซอยย่อยนะครับแยกเป็นสัดส่วนเลยล่ะ นะครับ ก็บ้านเจ้านายเก่าอะนะเขาก็แบบว่าทำดีมากอะ และลักษณะการวางแปลนนะครับผมการกั้นห้อง นะครับ แต่ละพื้นที่เนี่ยเขาจัดสัดส่วนลงตัวมากเพราะว่า ได้ปล่อยให้เช่าและทำกิจการเนี้ยโดยเฉพาะ แล้วก็จะมีสัดส่วนเป็นสนามหญ้าผมยังจำได้เลยโอ้โหสวยมากอะนะครับ เหตุที่เกิดเนี่ยเกิดจากมีครอบครัวหนึ่ง เข้ามามี3คน พ่อแม่แล้วก็ลูก คนเป็นแม่เนี่ยท้องแก่นะครับท้องลูกคนที่2เหตุร้ายเนี่ยนะครับก็เกิดในบ้านนี่แหละนะครับ ซึ่งไม่น่าเชื่อเลยแต่อย่างว่าแหละนะ ทุกสิ่งทุกอย่างนะ ครับมันเกิดเหตุร้ายได้หมดอ่ะเพราะที่นี่คือวัฏสงสารนะตราบใดที่เรายังมีร่างกาย นะครับผมมีบุญมีบาปผลัดเปลี่ยนกัน หมุนเวียนกันส่งผลนะทั้งกรรมดีกรรมชั่ว เรื่องร้ายนะครับสิ่งที่เราไม่อยากให้เกิดกับตัวเราหรือญาติ มิตรคนสนิทหรือคนรักเราเนี่ย นะครับมันย่อมเป็นไปไม่ได้เพราะว่า ความเจ็บป่วยประจำสังขารและความเกิดแก่เจ็บตายเนี่ยมันอยู่คู่กับเรานะมันลมหายใจเข้าและต้องหายใจออก เรื่องนี้เกิดขึ้นเพราะว่า เกิดจากลูกคนโตเนี่ยนะครับผม ที่มีอายุประมาณ 5-6 ขวบวัยกำลังซนเนี่ย เธอกระโดดลงมาแล้วคุณแม่ของเธอเนี่ยที่ท้องแก่เนี่ยนอนอยู่ ด้านล่าง นะครับกระโดดจากเตียงกระโดดใส่แม่นะครับกระโดดลงมา หาคุณแม่เธอนี่แหละ ก็เด็กนะด้วยความรักแล้วเธอไม่รู้
ผลปรากฏว่าโอ้โหเขาท้องแก่นะครับ คุณแม่บอกว่าโอ้โหเธอก็ร้องลั่นเลย คนนะฮะมันเป็นเรือนหมู่นะเขาก็เลยก็รู้จักกันอ่ะก็ช่วยเธอนำเธอน่ะส่งโรงพยาบาล แล้วมันก็เกิดเหตุสลดขึ้นจริงๆคือนะครับ เธอคลอดก่อนกำหนดอะคุณ และ ช่วยไม่ได้ทั้งแม่ทั้งลูกเลยเสียชีวิตทั้งคู่เด็กในครรภ์ก็ไม่รอดนะครับคุณแม่นะครับที่ท้องแก่ก็ไม่รอด นี่ขนาดนะครับผมอยู่ใกล้โรงพยาบาลในสมัยนั้นนะอยู่ใกล้โรงพยาบาลมาก คือเดินทางนะไม่ถึง5 นาทีคุณ แต่อย่างว่านะครับไม่รู้ว่านะครับอาการสาหัสเกินไปนะครับหรือเป็น ถึงเวลา ที่คุณแม่นะครับกับลูก คนที่สองจะหมดอายุไขนะครับเราก็ไม่ทราบได้หลังจากนั้นนะครับหลังจากงานศพเนี่ยนะครับอยู่ในช่วง ไม่เกิน14 วันนะครับหลังจากที่เธอตาย คุณแม่ของผมก็เล่าเหตุการณ์ ที่เกิดขึ้นต่อมา ว่า ดวงวิญญาณของเธอน่ะ ไปเข้าสิงผู้หญิงอีกท่านหนึ่งนะครับผู้หญิงอายุมากอีกซอยหนึ่ง แล้ว บอกกับคนที่รายล้อมอยู่ว่าเธอเนี่ย เป็นวิญญาณของสาวท้องแก่ที่ชื่อนี้นะครับผมอยากจะกลับบ้าน คิดถึงทั้งลูกทั้งผัวเนี่ย สุดหัวใจแต่ว่ากลับไปไม่ได้เพราะว่า ในเรือนหมู่เนี่ยหลังหนึ่งนั่นน่ะ มีรูปของพระองค์หนึ่งส่งรัศมีออกมาเนี่ย เป็น100 เมตรเลยเพราะฉะนั้นเนี่ย เธอเข้าไปเยี่ยมไม่ได้เธอเข้าไปหาไม่ได้ อยากจะนะครับผม อยากจะกลับไปหานะครับลูกกับแฟนเธอเนี่ย อีกสักครั้งหนึ่งขอให้ช่วยเอานะครับ ภาพนะครับภาพของพระองค์เนี้ยออกนะครับผม จากเรือนหมู่นะครับผมเธอถึงจะเข้าไปได้ เรื่องนี้เกิด กับคนใกล้ตัวเพราะฉะนั้นก็มีการพิสูจน์กับนะครับผมว่า รูปเนี่ยเป็นรูปของใครเขาก็ไปหากันที่เพอบอกว่าเหมือนปฏิทินนะครับผีที่เข้าสิงเนี่ยบอกว่าเป็นรูปปฏิทิน ปรากฏว่า ก็ไปหากันเจอจริงๆคุณที่เรือนนั้นเหมือนที่เธอบอกเลยเป็นรูปของ หลวงปู่ขาวอนาลโย นะครับในสมัยนั้นคุณแม่ก็บอกว่าเพราะปกติ สายใต้เนี่ย ไม่เป็นรูปหลวงปู่ทวดก็จะเป็นรูปพ่อท่านคล้ายแต่ทว่า
แปลกนะครับผมที่มีรูปของหลวงปู่ขาวอนาลโยเนี่ย นะครับผม เป็นรูป นะครับเป็นปฏิทินเนี่ยแขวน นะครับผมอยู่ นี่เรือนไทยนั้นจริงๆคุณแม่บอกว่าที่เอามาเล่าได้เพราะว่าคุณแม่เป็นหนึ่งนะครับ ในผู้ที่นะครับผมเข้าไปนะครับร่วมพิสูจน์ เรื่องนี้ คุณแม่ก็บอกว่าแปลกดีเพราะว่าหลวงปู่ขาวอนาลโยสมัยนั้นท่านก็มรณภาพไปแล้วนะ นั่นหมายถึงว่าภาพเนี่ยไม่ได้ผ่านการพุทธาภิเษกอธิษฐานจิตนะครับผม หรือดำเนินการให้ขลังโดยวิธีใดทั้งสิ้น นะครับ คุณแม่ก็ให้ข้อคิดว่า มันเป็นเรื่องแปลกที่เจอมาเองว่าภาพเนี่ย มีพลัง โดยตัวเอง นะครับเป็นเรื่องแปลกมากเพราะคุณแม่เจอมาเองคุณแม่ก็ให้แง่คิดว่า มันเป็นเรื่องแปลก ที่ภาพพระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเนี่ย มีพลัง โดยตัวเองอยู่แล้วคือสำเร็จฤทธิ์ในตัวเองอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นท่านก็บอกว่าก็ต้องแล้วแต่ผมตัดสินใจในการจะพกวัตถุมงคลหรือไม่พกวัตถุมงคลเพราะว่า เรื่องเนี้ย นะครับเรื่องภาพของหลวงปู่ขาวอนาลโยที่มีพลังออกมาเนี่ย ส่องรัศมีออกมาหลายร้อยเมตรเนี่ย คุณแม่เนี่ยได้เจอมาเองคุณแม่ก็ให้ตัดสินใจเรื่องวัตถุมงคลว่าผมจะพกหรือไม่พก เพราะว่า ผีเนี่ยเป็นคนไกด์ผีตายท้องกลมเนี่ยนะครับผมเป็นคนบอกความลับมาเองเพราะฉะนั้นคุณแม่ผมก็บอกว่าเธอต้องตัดสินใจเองก็แล้วกันจะแขวนพระหรือไม่แขวนพระ ก็อยากจะบอกไว้ว่า เฮ้ยนี่เป็นประสบการณ์ที่ให้คำตอบสำคัญ อีกเรื่องหนึ่งนะครับจะบอกว่านะครับผมได้เห็นหลายท่านสอนบอกว่าฤทธปาฏิหาริย์หรือความศักดิ์สิทธิ์ไม่ใช่พระพุทธศาสนา ผมเคยได้ยินคำตอบนี้ผมบอกว่าผมอยากจะบอกว่ามันไม่ใช่คุณ นะครับครูบาอาจารย์ฝ่ายวิปัสสนาของผมเองเนี่ยให้แง่คิดทั้งหลวงปู่เปลื้องปัญญานวันโตกับท่านอาจารย์มหาเมฆที่สอนมหาสติปัฏฐานสี่กับ ม้างกายแบบสายพระอาจารย์มั่นคือหลวงปู่เปลื้องนะครับท่านเคย ให้คำตอบคือมีชาวพุทธหลายท่านน่ะไปถามเรื่องนี้เหมือนกัน ท่านบอกว่าอย่าคิดว่าความศักดิ์สิทธิ์อิทธิฤทธิ์เนี่ยไม่ใช่พระศาสนา จริงสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่ได้สรรเสริญแต่มันเป็นทางผ่านของนักปฏิบัติ
ครูบาอาจารย์ของผมทั้งสองนะเคยให้คำตอบแก่พระภิกษุ หรือฆราวาสผู้ไปปฏิบัติธรรมและสงสัยเพราะบางท่านเนี่ย นะครับก็เชื่อทางสายใต้บางสายนะครับที่ปฏิเสธฤทธิ์ปฏิเสธความศักดิ์สิทธิ์ทั้งปวงท่านบอกว่าไม่ถูก
ความดีเนี่ยมันมีพลังในตัวเองอยู่แล้วท่านบอกความดีตามลำดับที่ฝึกจิตเนี่ยนะครับต่อให้ไม่อยากได้อิทธิฤทธิ์ นะครับหรือความศักดิ์สิทธิ์โดยตรงแท้จริงเนี่ยความดีในด้านต่างๆเนี่ย ท่านบอกลองไปอ่านพระไตรปิฎกก็ได้ที่สั่งสมเนี่ยนะครับอบรมมายาวนาน นะครับผมก่อให้เกิดนะครับพลังเหนือธรรมชาติเยอะแยะ ไม่จำเป็นว่าจะต้องนะครับเป็นคนคลั่งยึดติดในอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ ไม่จำเป็น ท่านบอกลองกลับไปอ่านในพระไตรปิฎกบางท่านก็มีบุพกรรมดี มันก็จริงอ่ะที่ครูบาอาจารย์ท่านทั้งสองท่านให้แง่คิดว่าถ้าไม่มีผลไม่มีความศักดิ์สิทธิ์ ไม่มีอิทธิฤทธิ์อะไรเลยท่านบอก ท่านก็สงสัยเหมือนกันตกลงว่า ทรงความดีได้จริงหรือเปล่าเพราะว่ามันเป็นทางผ่านคุณจะไม่มีเลยเนี่ยนะครับ ก็50-50 อ่ะ 50-50 ว่าผู้พูดหรือผู้สอนเนี่ย จะไม่มีความดีในตัวเลย ท่านทั้งสองนะบอกตรงกันว่าถ้าไปยึดติดเนี่ยครับ ในอิทธิฤทธิ์ ถ้าไปความยึดติดในความศักดิ์สิทธิ์เนี่ย มากเกินไปเนี่ย มันจะทำให้ปัญญามันน้อยคือถ้าพูดอย่างเงี้ย นะครับผม ท่านยอมรับแต่จะไม่ให้มีความศักดิ์สิทธิ์ไม่ให้มีอิทธิฤทธิ์อะไรเลยเนี่ย ยังไม่แน่ว่าผู้พูดเนี่ยเข้าใจพระศาสนาจริงๆหรือเปล่า เพราะมันเป็นทางผ่านคุณ
จริงอยู่ความศักดิ์สิทธิ์หรืออิทธิฤทธิ์นะครับไม่ใช่ แก่นไม่ใช่ปรมัตถ์นะครับไม่ใช่คำตอบสุดท้ายของพระศาสนาแต่ถ้าไม่มีเลยเนี่ย นะครับสงสัยอยู่มาก เพราะว่าความศักดิ์สิทธิ์หรืออิทธิฤทธิ์เกิดจากสัจจะบารมีก็ได้เกิดจากบุญญาฤทธิ์ก็ได้เกิดจากกรรมดีที่สั่งสมต่อเนื่องนะครับก็ปรากฏ เพราะฉะนั้นเนี่ยท่านบอกว่าพูดอย่างนี้ไม่ถูกต้องบอกว่าความยึดติดในความศักดิ์สิทธิ์ นะครับ จนเสียปัญญานะครับจนเสียความตั้งมั่นในการดำเนินมรรคาต่อเนี่ย นะครับไม่ควรทำแต่ว่า จะปฏิเสธหรือนะครับผม โจมตีความศักดิ์สิทธิ์หรืออิทธิฤทธิ์ทั้งหมดเนี่ยท่านไม่เห็นด้วย ท่านบอกว่าเท่ากับผู้พูดและกลุ่มคณะนั้น นะครับอ่านพระไตรปิฎกไม่แตกฉานไม่เข้าใจลำดับการปฏิบัตินะครับ ปฏิบัติอบรมจิตเพราะมันเป็นทางผ่านของนักปฏิบัติซึ่งตรงเนี้ยผมเห็นด้วยเพราะผมมาค้นทีหลังว่าไม่ว่าเกศาของครูบาอาจารย์ หรือปัสสาวะไม่ว่าหลวงปู่ตื้ออัจฉรธรรมโมนะครับผมหรือท่านพ่อลีนะครับผม หรือครูบาอาจารย์สายเขาอ้อเนี่ย
ก็มีพลังอยู่แล้วในตัวเพราะว่าเหมือนท่านทรงสมาธิอยู่ตลอดเวลานะครับทำกรรมฐานตลอดเวลาผลผลิตนะครับคืออำนาจทางจิตมันก็เกิด คือตอนนี้มีหลายเจ้าที่โจมตีครูบาอาจารย์โจมตีในความศักดิ์สิทธิ์โดยลืมไปว่าปุถุชนเราเนี่ยนะครับ หรือนักปฏิบัติเองเนี่ยยังต้องพึ่งพานะครับอานุภาพแห่งสมาธิในการแก้ไขปัญหานะครับ แก้ทุกข์นะครับ เพราะว่าจะให้คนมารู้ธรรมเนี่ยจริงๆมันเป็นไปไม่ได้คนขนาดคนสอนธรรมะเองที่มั่นใจว่าตัวเองเข้าใจถูกอ่ะ ในประเด็นเนี้ย พอผมฟังคำตอบทั้งสองพระอาจารย์กรรมฐานผมรู้เฮ้ยจริง ความยึดติดโดยความศักดิ์สิทธิ์ต่างหาก
ที่เป็นปัญหานะครับ แต่ไม่ใช่นะครับกล่าวหาว่า นะครับทุกความศักดิ์สิทธิ์คือปัญหาแสดงว่าพวกเขาเหล่านี้เข้าใจผิดแล้ว นะครับและพวกเขาน่ะ วิทย์จะค่อนข้างไม่มีคุณธรรมอะไรเลยซึ่งไม่ใช่นะ มันคนละประเด็นนะคุณ คุณต้องไปไล่ใหม่อะไรคือปัญญาอะไรคือปัญหาที่แท้จริง
นะครับผม จะไม่ให้นะครับพระในพระศาสนาหรือฆราวาสที่ปฏิบัติธรรมมีความศักดิ์สิทธิ์เลยเนี่ย ผมเห็นด้วยกับครูบาอาจารย์สองท่านนี้ว่าแท้จริงอาจจะไม่คนพูดบรรพชิตนะครับ ผู้สอนกรรมฐานหรือผู้นำ ธรรมะในสายนั้นๆน่ะที่ออกมาเผยแพร่เนี่ยอาจจะไม่มีความดีไม่เข้าใจเลยก็ได้และตัวเองไม่เคยผ่าน จุดนั้นเนี่ย ซึ่งมั่นใจได้ว่าท่านก็ไม่เข้าถึงธรรมแท้เหมือนกันเพราะมันเป็นทางผ่านคุณ เราแค่อย่าไปหยุดอยู่ตรงนั้นเท่านั้นเองนะครับ ไม่เห็นจะต้องไปโจมตีสายอื่นเลยไม่เห็นต้องไปโจมตี ผู้ที่ฝึกกรรมฐานแล้วเกิดฤทธิ์เกิดความศักดิ์สิทธิ์การแนะนำทำได้คุณนะครับผม แต่ต่างจากตอนนี้ซึ่งมีคนโจมตีมากมาย เรื่องเนี้ยที่เกิดขึ้นแล้วก็นะครับเกี่ยวกับภาพของหลวงปู่ขาวอนาลโย นะครับ และการได้รับฟังคำตอบจากสองพระอาจารย์กรรมฐานเนี่ยทำให้ผมเข้าใจอะไรอีกนะในมุมมองเกี่ยวกับวัตถุมงคลนะครับ อีกขึ้นเยอะเลย และจำได้คลับคล้ายคลับคาเหมือนกับว่านะครับเคยไปอ่านเรื่องนี้เหมือนกันที่เขาคัดพระไป อธิษฐานจิตนะครับให้ทหารไม่แน่ใจว่าไปอินโดจีนหรือเปล่าสงครามอินโดจีน คือทุกคนก็มั่นใจว่าอาจารย์กรรมฐานตัวเองดีนะครับ เข้าใจว่าอาจารย์กรรมฐานตัวเองเก่งไม่ว่าการสร้างภาพหรืออะไรก็แล้วแต่เราหารู้ได้ไหม หรืออาจจะลูกศิษย์ปั่นในสมัยนั้นเหมือนกันกับสมัยนี้เพราะฉะนั้นเนี่ย นะครับคณะผู้จัดทำวัตถุมงคล
ที่จะทำแจกทหารเนี่ยก่อนไปสงครามเนี่ยท่านต้องการพระที่มีคุณภาพ และพระที่มีอานุภาพสมาธิจริง เพื่อผลเนี่ย ในการทำวัตถุมงคลเนี่ย จะได้คุ้มครองพาทหารไทยกลับบ้านท่านก็เลยตัดสินใจ นะครับเอารูปของครูบาอาจารย์ขอรูปครูบาอาจารย์ที่ว่าเก่งๆเนี่ย เอาเผาไฟหมดเลยคุณ ภาพพระองค์ไหนเหลือองค์นั้นก็จะได้ไปเสกของนะครับผม ปรากฏว่า จากพระอาจารย์ที่เกือบ100รูปเนี่ยนะครับตัวเลขอาจจะจำ หรือร้อยหรือร้อยกว่ารูปเนี่ยที่ว่าเก่งๆเนี่ย นะครับเหลือเพียงไม่กี่รูปเท่านั้นน่ะที่รูปถ่าย ของครูบาอาจารย์เหล่านี้ ไม่ไหม้ไฟ เขาถึงคัดไป ร่วมเสกของแจกทหาร
หาทางนะครับเซฟทุกอย่างเอาทหารไทยที่ไปสงครามนะ กลับบ้าน นะ เขาพยายามหาประโยชน์นะครับหาคำตอบในหลากหลายวิธีหาประโยชน์ของพลังงาน คุณว่าเขาทำอย่างนี้ผิดไหมไม่ผิดนะ จริงไหมครับ
ออกจากโคตรฉลาดด้วยนะครับ นี่แสดงว่าอะไรครับพลังจิตมีจริงไหม ถูกไหมแล้วเขาทำการพิสูจน์กลับด้วยนะครับไม่ได้จบแค่ความเชื่อเขารู้จักพิสูจน์กลับนะครับผม เรื่องราวก็ประมาณนี้นะครับผมมันก็แปลกที่รูปเนี่ย นะครับผมได้ข้อมูลมา ก็แปลกรูปเฉยๆที่ ไม่ได้เสกเนี่ยรูปถ่ายเนี่ยกลับมีพลังงานคุ้มครองตัวเองออกมาได้ เพราะผมพยายามหาคำตอบให้มันหลากหลายไงคุณนะ ไม่เชื่อทางไหนเชื่อทางใครฝ่ายเดียว เพราะตอนนั้นผมก็พยายามหาคำตอบนะครับให้กับตัวเองเพราะเริ่มไม่เชื่อแล้วล่ะว่านะครับ การอธิษฐานจิตการเสกของหรือพกวัตถุมงคลเนี่ยทุกอย่างจะเป็นเดรัจฉานวิชาหมดผม เริ่มจะผิดได้ว่ามันไม่ใช่เหมือนกันนะครับถ้าด่วนสรุป องค์เจตนาของคนพกหรือคนอธิษฐานจิตผมว่ามันไม่เมคเซนส์และมันไม่ฉลาด เพราะฉะนั้นการหาคำตอบเนี่ยจะต้อง ฟังฆราวาส หรือบรรพชิตหลายๆท่าน และรวบรวมความรู้นั้นนะกลั่นกรองมาให้ตัวเรา นะครับว่าเราได้ประโยชน์แค่ไหนในโลกแห่งความเป็นจริง นะครับ แต่ว่าเรื่องนี้นะครับก็จะหาคำตอบ ได้อีก2อย่างคุณคือ 1. หลวงปู่ขาวอนาลโยท่านก็อธิษฐานจิตเสกของ แล้ว ถ้า นะครับการเสกของการอธิษฐานจิตคือการทำเดรัจฉานวิชา นะครับตายไปเนี่ยท่านก็ต้องตกมหานรกตามธรรมชาติฝ่ายต่ำคุณพอนึกออกไหม แต่นี่นะครับ มีพลังออกมาจากรูปท่านเนี่ยฉายออกมา แสดงว่า นะครับท่านเป็นพระผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบหรือเปล่า สำหรับผมนะท่านเป็นพระผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเพราะว่าคำตอบเนี่ยผมไปหามาได้ก่อน นะครับคือเรื่องราวเนี่ยผมไปฟังมาก่อน หลายปีแล้วก่อนจะ เจอหลายท่านนะครับ เริ่มลุกลานพระสายพระอาจารย์มั่นเรื่องปฏิบัติโดยที่ไม่ได้ค้นเรื่องพลังงานนะครับตัวเองไม่มี นะครับญาณวิสัยไม่ได้ฝึกนะครับผมให้ละเอียดขึ้นนะครับผมไม่คิดหลายมิติ พลังงานจากภาพหลวงปู่ขาวอนาลโย นะครับ ซึ่งผมได้เคยรับรู้เรื่องราวนี้มาเนี่ยเป็นเครื่องพิสูจน์ อีกเรื่องหนึ่งนะครับผม เป็นประเด็นหนึ่งที่คาแล้วล่ะว่าไม่ใช่การอธิษฐานจิตเสกของทุกครั้งจะเป็นเดรัจฉานวิชา นะครับผู้พูดเสียอีกที่ผมตั้งข้อสงสัยว่า นะครับผู้ที่โจมตีพระ ฝ่าย ที่อธิษฐานจิตเสกของเนี่ย ผมก็สงสัยเหมือนกันว่าท่านมีคุณธรรมถึงขนาดนั้นหรือเปล่าเพราะธรรมะเนี่ยมันมีความศักดิ์สิทธิ์ในตัวมันเองนะคุณว่าจริงไหม จะไม่ให้มีพลังอะไรเนี่ย เป็นไปไม่ได้เหมือนกันเพราะไม่อย่างนั้นเราจะเอาชนะกิเลสไม่ได้คุณจิตจะต้องมีพลัง นะครับผมไม่ว่าการฝึกฝนในด้านใดแบบไหนนะครับ และประการที่สองคำตอบที่ได้ก็คือ นะครับภายหลังเนี่ยผมพบ ทั้งฆราวาสบรรพชิตที่สามารถสื่อจากรูปเนี่ยแล้วไปมองเห็นคุณธรรมหรือสมมุติพิเศษนะครับผม ในด้านดีด้านร้าย ของเจ้าของรูปได้เป็นเรื่องพิเศษมากเหมือนกันเอาเป็นว่ารูปถ่ายเนี่ยเป็นตัวแทนของพลังงานได้แล้วผมพบคนที่ทำแบบนี้ได้ ในภายหลังไม่ใช่น้อยนะคุณฆราวาสที่เก่งๆในแต่ละสายนะคนทำได้และอ่านพลังได้มันมีจริงคุณเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าท่านยังก้ำกึ่งเชื่อไม่เชื่อผมแนะนำนะเอารูปครูบาอาจารย์นะหลวงปู่แหวนพระอาจารย์มั่นนะหลวงพ่อกวย หลวงพ่อวัดปากน้ำนะครับ สามารถ นะครับทำเองได้เลยปริ้นนะครับเก็บไว้ห้อยคอได้เลยอย่างน้อยก็เป็นอนุสติได้คุณนะครับถึงคุณไม่เชื่อเรื่องพลังงานก็ไม่ควรจะเชื่อใครฝั่งไหนทั้งสิ้นก่อนนะควรจะจับพิสูจน์นะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดคุณก็ฝากเพื่อนๆให้แง่คิดกันว่าขนาดรูปหลวงปู่ขาวเนี่ยนะครับพระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเนี่ยไม่ได้เสกไม่ได้อธิษฐานจิตยังมีพลังมีกำลังเลย เพราะฉะนั้นเราควรไหมจะพกหรือมีรูปครูบาอาจารย์พระอริยสงฆ์เอาไว้กราบไหว้บูชานะครับผม คุณผู้ฟังนะครับจะต้องตัดสินใจเองนะครับเพราะผมก็จะไม่บังคับคิดใคร นะครับไม่ทำตัวเป็นเจ้าของพระศาสนาหรือครอบครองธรรมะพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไว้เหมือนกัน ท่านผู้ฟังจะต้องตัดสินใจเองว่าจะทำอย่างไรกับชีวิตของท่านนะครับผมอันตรายจากสิ่งที่มองไม่เห็นนะมันมีจริงคุณนะครับและคนตายกันมาเยอะแล้ว เดี๋ยวผมจะเล่านะครับ ในเรื่องราวต่อๆไปฝากให้เพื่อนๆไว้นะครับเป็นข้อคิดนะครับขอบพระคุณมากนะครับสวัสดีครับผม